ไปดูความคืบหน้าคดีพรจ๋าพรคดีอุ้มฆ่าหนุ่มโรงงานซึ่งเป็นสามีของคุณพรเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ล่าสุดคุณพรเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่บางปะกงแล้วนะคะขณะที่ตำรวจเองก็มีการแจ้งข้อหา2ข้อหากับ4ผู้ร่วมก่อเหตุกับช่างกิจด้วยนะคะล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงมาดูกันหน่อยสำหรับความคืบหน้าคดีนายธนาสันหรือนายใหม่หนุ่มโรงงานวัย33ปีเนี่ยถูกช่างกิจนายกิติโชติกิ๊กของภรรยานายใหม่ฆ่าและนำศพไปทิ้งบริเวณถนนเลียบมอเตอร์เวย์นะคะล่าสุดช่วงสายวานเนี่ยนางสาวพรวรรณพรเมียของนายใหม่ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจที่สภ.บางปะกงค่ะพ่อของนางสาววรรณพรเนี่ยมาพร้อมกับลูกสาวด้วยคุณพ่อบอกก็เครียดนะลูกสาวทำแบบนี้
อืม
และที่สำคัญพ่อยังเห็นว่าช่างกิจที่เขาก่อเหตุอะยังอยู่กับลูกสาวที่บ้านเลยยิ่งรู้สึกเสียใจ ยืนยันว่าถ้าลูกสาวผิดอ่ะก็ขอให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายค่ะ
ก็ความจริงก็คือความจริง เพราะพรไม่เคยปิดบังผม ตั้งแต่ เลี้ยงดูมาแล้วก็ไม่มี ท่านก็นั่นแหละครับ ผมก็ยังเชื่อมั่นในลูกผม ไม่ได้เข้าข้างนะ
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่าหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบว่าพรมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าสามีเธอแล้วก็มีการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะคือเอามือถือให้ตำรวจไปเลยแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้มันมาจากความสัมพันธ์ระหว่างพรกับช่างกิจผู้ต้องหาค่ะ
คุณพรแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ แล้วก็ ให้ข้อมูลที่เรามีบางส่วนเนี่ย เพียงแค่เห็นว่าน่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่า ข้อมูลโทรศัพท์คุณพรเนี่ยก็จะเป็นหลักฐานว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะครับ ในส่วนข้อมูลที่อาจจะลบไปนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณพรแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ
ส่วนคดีฆาตกรรมเนี่ยอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้ว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้มีแต่ช่างกิจแต่ยังมีผู้ร่วมขบวนการอีก4คนนะคะเมื่อวานนี้นายโอ๊คค่ะหลานชายพร้อมกับแฟนสาวและลูกน้องช่างกิจรวม4คนไปพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งนะคะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือและถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันปล้นทรัพย์และกักขังหน่วงเหนี่ยวซึ่งทั้ง4คนเนี่ยปฏิเสธค่ะยืนยันว่าไม่ได้ร่วมฆ่าแต่ถูกหลอกให้ไปอุ้มผู้ตายขึ้นรถกลับมาที่อู่จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับที่พักเท่านั้นนะคะโดยตำรวจได้คุมตัว4ผู้ต้องหาไปชี้จุดที่นั่งในรถเก๋งคันเกิดเหตุและนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
นี่คือรถที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ